กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับศึกมวยสากลรูปแบบใหม่ เฟ้นหานักชกดาวรุ่งเข้าสู่สังกัดของ TL Boxing Promotion กับ The Fighter Next Generation นั่นเองนะครับคู่ที่ 2 ของรายการวันนี้นะครับในพิกัด 59 กิโลกรัมกติกายังคงเหมือนเดิมนะครับชกกัน 4 ยก ยกละ 3 นาที ใครเด็ดใครเจ๋งจริงได้ไปต่อแน่นอนนั่นเองนะครับเอาละครับไปที่มุมน้ำเงินกันก่อนเลยนะครับ Introducing first, fighting in the blue corner, representing Algeria, please give it up for Walid Halima Salem. มุมน้ำเงินครับจากประเทศแอลจีเรียฟิตซ้อมอยู่ที่ The Box Thailand Boxing Academy and Training Camp. Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Algeria, Walid Halima Salem. เอาละครับ มุมน้ำเงินมาแล้วพร้อมจะแจ้งเกิดครับ วันนี้ไม่ต้องไปถึงอำเภอมาที่ Spaceplus Bangkok ใครจะแจ้งเกิดกันได้ครับ ต้องถามมุมแดงครับประสบการณ์เหนือกว่าอย่างแน่นอนครับนักชกวัย 25 ปีตัวแทนจากประเทศไทย สังขพงศ์ โฉมยง สูง 165 เซนติเมตรครับฟิตซ้อมที่พดุงชัยมวยไทยยิม จะกลับมาคืนสังเวียน The Fighter อีกครั้งหนึ่งครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ และนี่คือสังขพงศ์ โฉมยง from Thailand และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพิสันทิพย์นำพา
ครับผมเข้าสู่คู่ที่ 2 ของรายการครับ The Fighter Next Generation ครับขยับมาในพิกัด 59 กิโลกรัมนะครับนักชกมุมแดงครับสังขพงศ์โฉมยงที่ก็แหมปีที่แล้วนี่เกือบจะได้ไฟที่ 5 นะครับแต่ว่าก็ไปสะดุดเกิด เหตุไม่คาดฝันก่อนครับกลับมาในปีนี้ครับก็คว้าชัยไปแล้วในปีแรกครับสำหรับ ในเดือนที่แล้วครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ครับจะเก็บดาวดวงที่ 2 ได้หรือเปล่าครับเจอกับวาลิดฮาลิมาซาเรมนะครับนักชกแอนจีเรีย
คู่แรกจบยก 2 คู่ 2 จบยกไหนครับ แฟนๆ Workpoint TV กดหมายเลข 23 ช่วยกันเดาแล้วก็ทายผลกันไว้ในใจครับ ดูไปพร้อมๆกันให้คะแนนไปพร้อมๆกันครับ 4 ยกครับ The Fighter Next Generation คู่ที่ 2 เริ่มแล้วครับพิกัด 59 กิโลกรัมไฟแดงสังขพงศ์โฉมยงครับ น้ำเงินวาลิดฮาลิมาซาเลมครับ
มาเปิดทักทายด้วยขวามาก่อนเลยครับทางสังขพงศ์ เก็บดาวไปแล้วดวงนึงนะครับ ในเดือนที่แล้วชนะได้ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับ จะคว้าชัยในไฟท์ที่2ได้หรือเปล่าครับแหมต้องเจอกับซาเลมก็นักชกแอนจีเรีย แหมดูรูปร่างนักชกแอนจีเรียนี่ดูหนากว่าสูงกว่านิดนึงครับ พยายามจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับสังขพงศ์แหมแต่ยังหาช่องไม่ได้นะครับ ซาเลมมีดักขวา นะครับเปิดเกมด้วยเย็บซ้ายครับ
สังขพงศ์ใช้หมัดหน้าครับ ช่วงชกนี้สั้นกว่าเสียเปรียบแล้วครับ ฮาลิมาซาเลมครับโอ้
อุ้ยขวามาครับ
ยอ้าวโดนกระแทกคืนหน้าหงายเหมือนกันครับทันกันครับ
แลกกัน
ใช้ความเร็วครับกระแทกทักทายนะครับโอ้โหฮาลิมาเน้นหมัดหน้าไว้ก่อนแล้วครับช่วงแรกล่างสลับบนครับ
ครับ คู่นี้นี่แลกอาวุธหนักๆกันเลยนะครับ อย่างที่บอกครับมวย The Fighter Next Generation นี่ไม่ต้องมาดูเชิงกันครับเพราะชกกันแค่4ยก มีทีเด็ดอะไรโชว์ได้ตั้งแต่ยกแรกเลย
โอ้
ตัดลำตัวครับ
เสียงดังดีเหลือเกินครับ
ไม่ทางซาเลมนี้ก็แลกด้วยนะครับ ครับคู่นี้นี่ต่างมั่นใจในพลังกำปั้นของตัวโอ้ยโดน
โอ้ โห สังขพงศ์นี่ถ้าเขาไม่เจ็บไม่ป่วยต้องถอนชกไปนี่แม่ มีโอกาสได้เซ็นสัญญานะไม่บอกนะเพราะว่า
ใช่ครับไม่เกือบจะไฟท์ที่5อยู่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับ ที่ไม่ได้ชกไปที่5เพราะว่า
เกิด
ถอนชกครับ
ใช่ครับเคยเกิดอุบัติเหตุแตกก่อนนะครับเอาละครับมาปีนี้ครับก็ตั้งอกตั้งใจจะกลับมา
อุบิเหตุ
สานความฝันของตัวเองให้สำเร็จนะครับเดือนที่แล้วคว้าชัยไปได้ครับมาเดือนนี้ครับได้ชกต่อเนื่อง แม่แต่ดูแล้วไม่ใช่งานง่ายของสังขพงศ์แน่ครับเพราะแม่ซาเลมนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีเหลือเกินครับ
ดูแข่งโป๊กเลยครับผ่านไป2
ครับ
นาทีตรงนี้แหละครับ
โอ้ยบวกกันครับ
โอ้ ยืนใกล้ๆครับเอาแล้วครับเน้นหนักๆครับทางด้านของสังขพงศ์แต่ว่า ซาเลมไม่ยอมแล้วครับยืนใกล้ๆปักหลักครับ
คู่นี้นี่ต่างเรียกว่าออกอาวุธทันกันนะครับต่างคนต่างมั่นใจ ไม่มีใครกลัวใครครับชกแบบนี้
ใหญ่ๆหนักๆแรงๆแบบนี้นี่ เมื่อมาพลาดมานี่ไม่ต้องนับแล้วครับ
พยายามจะเดินกดดันนะครับแต่ว่าแม่ทางซาเรมเองก็ไม่ถอยนะครับ ปักหลักแลกหมัดด้วยครับ โอ้โหนี่ครับตบฮุกซ้ายมาครับ
แม่ซาเลมนี่ยกมือสูงเลยครับ เก็บคางแล้วก็พยายามเข้าประชิดเพื่อหาจังหวะโจมตีครับเพราะว่าเขามั่นใจในความเร็วของเขาครับ
ใช่ครับมั่นใจสายตาครับมีโยกมี หาจังหวะอุ้ยแหม่
โอ้ โหหนัก
ลักไก่ต่อย คู่นี้สนุกครับติดตามยกต่อไปครับพักสักครู่ครับ
Let the bass kick.
มาโนแชมพูและครีมนวด มีจำหน่ายที่ CJ Shopee Lazada
ครับกลับมาชมกันต่อยกที่ 2 นะครับ ใน The Fighter Next Generation คู่ที่ 2 นะครับ ระหว่างสังขพงศ์ โฉมยงค์ครับนักชกในมุมแดงเจอกับวาฮิด ฮาลิมา ซาเล็มครับนักชกแอลจีเรียคู่นี้ชกกันในพิกัด 59 กิโลกรัมครับ
ภาพช้ายกที่ผ่านมาครับแลกกันสนุกครับ เป็นยกแรกก็จริงแต่ว่าทั้งคู่นี่เน้นในเรื่องของความแม่นยำแล้วก็ความหนักของหมัดแหละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับยกนี้จะมีทีเด็ดอะไรให้ได้ดูกันครับ ต้องขอขอบคุณครับคอลลาเจนเจนไดไทเปปไทด์ครับเปปไทด์พลัส ไพรไบโอติกครับ บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดขอบคุณห้างขายยาตราเสือ11ตัวครับโดยคุณเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์ครับขอบคุณแหลมทองการแพทย์แอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นแอนตาซินครับขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดขอบคุณ Spaceplus Bangkok RCA ครับขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดครับ Galaxy Boxing Promotion ครับ
ครับมาชมกันต่อครับแหมก็ยังเหมือนเดิมครับยกแรกบู๊ยังไงยก2บู๊อย่างนั้นครับ นะครับเดินออกอาวุธเข้าใส่เลยนะครับ เดินครับ ไฟนี้นี่ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของสังขพงศ์นะครับเดินโอ้โห พยายามจะออกอาวุธให้ต่อเนื่องมากขึ้นครับสังขพงศ์
นะครับต้องเบียดมาให้ติดแหละครับ ช่วงชกระยะชกถึงจะได้ครับสังขพงศ์ แต่พอยืนใกล้ๆแบบนี้ก็ต้องวัดกันที่ความเร็วแล้วก็การป้องกันตัวเองนะครับพี่ป๋องว่าใครทำได้ดีกว่ากัน
ใช่ครับเพราะซาเลมก็เอาเหนียวออกอาวุธไม่หยุดเลยนะครับโอ้ครับแรกครับดูว่าใครจะทนกว่ากันแล้วครับคู่นี้ อาวุธทันกันครับโอ้นี่ครับจังหวะโอ้โหชิงจังหวะต่อยดีครับ
โอ้
สังขพงศ์ต้องชิงออกหมัดก่อนให้แม่นครับ จังหวะหลุดเมื่อไหร่นี่ทางซาเลมนี่สวนคืนน่ากลัวครับ นะครับพยายามเดินเบียดติดๆครับสังขพงศ์ครับ แหมปลายเท้าชนปลายเท้าแล้วครับตอนนี้
สีหน้านี่ค่อนข้างกังวลเลยครับสังขพงศ์ ดูเป็นกังวลครับพี่ป๋อง
นี่ครับเพราะทางซาเลมนี่ เนี่ยแรงโอ้โหตัดลำตัวลูกนี้
ดูดิโอ้โห ดูครับพยายาม
ยังไงครับแยกเขี้ยวเลยครับสังขพงศ์
โดนลำตัวแล้วมีอาการแล้วก็แต่พยายามกัดฟันสู้ครับ โอ้โหซาเลมนี่ต้องบอกว่าแข็งเลยครับมาแบบนี้ครับ
น่ากลัวครับครับสังขพงศ์ครับต้องโชว์ทีเด็ดให้เห็นแล้วครับ จังหวะแรกเบียดติดวงในนี้ต้องออกอาวุธให้ต่อเนื่องมากที่สุดครับ
พยายามจะเบียดให้ใกล้แล้วครับเพื่อที่จะได้ระยะออกมาแต่ว่าพอจังหวะใกล้ๆนี่ซาเลมก็ทำได้ดีกว่าครับดูครับแม่นยำกว่าเร็วกว่า แต่โอ้ยหัวชน
โอ้ยโดนหัวชนครับ
จังหวะเงยพอดี
ครับต้องระวังครับต่อยใกล้ๆแบบนี้นี่แม่โอกาสศีรษะนะครับจังหวะกดลูกนี้ครับกรรมการไม่ได้นับครับลงไปเอง ครับเดินชนต่อครับแม่สังขพงศ์ก็พยายามจะล้วงวงในครับ โอ้โหโดนตบฮุกขวา แม่คู่นี้เนี่ยอาวุธหนักๆครับ เอาละครับสังขพงศ์ยังไงครับ
ถือว่าหัวใจนี่ ผ่านแล้วครับทางด้านของสังขพงศ์ครับโดนหนักๆโดนแรงๆมีอาการก็จริงครับแต่ว่าสีหน้านี่ผมบอกชัดเจนครับว่าเขายังสู้ครับ
ใช่โอ้โหเอาละครับแหมอ่อนแรงหรือเปล่าครับซาเลมเริ่มจะขาแข้งอ่อนลงเรื่อยๆครับ
อย่าทำไปเล่นแบบนี้นะครับมวยชก4ยกนะนี่เพิ่งยก2ครับ
ครับ อย่างว่าสังพงศ์ต้องขยันให้มากที่สุดครับต้องเรียกว่าต่อยให้เขายุบครับ
เอา
เอาครับ
พอเบียดใกล้ๆก็ได้ลุ้นครับแต่ต้องต่อเนื่องแหละครับพี่ป๋อง
ครับหมดยกครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยสบู่สกินเดียวผิวสะอาดสดชื่นแอนตี้แบคทีเรียของแหลมทองการแพทย์
มาชมกันต่อครับยกที่3ครับ การชกในพิกัด59กิโลกรัมครับสังขพงศ์ โฉมยงค์ครับที่คว้าชัยชนะมาแล้ว1ครั้งครับในเดือนที่แล้วครับมาเจอกับคู่ปรับสำคัญอย่างวาลิด ฮาลิมา ซาเลมนะครับต้องบอกว่าแหมเป็นเกมการต่อสู้ที่เข้มข้นมากครับ2ยกที่ผ่านมา ทั้งคู่นี้เดินออกอาวุธแลกกันตลอดนะครับ ต่างคนต่างโดนนะครับน่าจะวัดกันที่ความแข็งแกร่งนะครับคู่นี้ใครจะคว้าชัยได้ ครับชมกันต่อยกที่3ครับ เอาครับเปิดฉากมาก็แลกหมัดกันเลยครับ คนละตุ๊บคนละตับเอาครับแหมเริ่มซ้ายมาครับสังขพงศ์
ยกนี้พยายามจะเน้นให้มากขึ้นแหละครับทางด้านของสังขพงศ์เพราะว่า2ยกที่ผ่านมานี่ค่อนข้างอึดอัดเลยครับ
ครับ
ทำได้ก็จริงครับแต่ว่าก็โดนไม่น้อยเลยครับ เพราะทางด้านของซาเลมนี่มีความเร็วแล้วก็ยาวกว่าที่สำคัญคือเขาต่อยได้แม่นด้วยครับ
ครับเขาแหมก็อย่างว่าครับเขามั่นดูแล้ว มั่นใจในการฟิตซ้อมครับเดินแลกหมัดกับสังขพงศ์นี่ตั้งแต่วินาทีแรกของยกแรกเลย
ช็อตต่อช็อตจังหวะโดนต่อโดนสีหน้าแววตานี่เห็นชัดเจนครับว่าทางด้านของสังขพงศ์นี่มีความกังวลมากกว่าแหละครับ
ครับก็ต้องพยายามต่อครับต้องอดทนครับ เจอกับคู่ต่อสู้เหนียวแน่นแบบนี้นี่ก็ต้องขยันออกหมัดให้มากที่สุดครับแล้วก็ต้องต่อยให้คู่ต่อสู้ยุบให้ได้ครับ
แต่ว่ายกที่แล้วนี่สัญญาณช่วงปลายยกนี่ ไปในทิศทางที่ดีสำหรับสังขพงศ์นะครับเพราะว่าทางด้านของซาเลมนี่มีอาการแผ่วให้เห็นแล้วก็ดูขาอ่อนปวกเปียกบ่อยครั้งด้วยครับช่วงปลายยกที่แล้ว
ครับ ใช่ มีเรียกว่าทรุดไป 2-3 ครั้งนะครับก็แหมโดนกดจริงๆก็ไม่ได้กดแรงอะไรมากครับแต่ว่าก็ทรุดลงไปโอ้ยจังหวะบวกแบบนี้ครับ
อาจจะเป็นเพราะช่วงต้นเกมต้นยกเขาเร่งเยอะแล้วครับซาเลมพอปลายมีแผ่ว
ครับ สังขพงศ์ต้องต่อยให้ยุบนะครับ ไปเรียกว่าไปปล่อยให้ทางซาเลมนี่หายใจไม่ได้ครับ ครับตัดลำตัวไปทิ้งอัปเปอร์คัตไม่โดนครับ
โอ้ สำคัญที่แผนการชกนั่นแหละครับ เพราะว่า ช่วงชกเสียเปรียบอยู่แล้วเนี่ยครับ
เนี่ยครับดันนิดนึงล้มเลยครับ
สังเกตเลยครับว่าความแข็งแกร่งครับพี่ป๋อง
<chuckles> ใช่อะ
ไม่ดีเท่าไหร่นะถ้ามองกันตามสายตาแบบนี้ครับ
ใช่ มีเบียดแล้วมีล้มครับครับ
แต่เขายังมีความเร็วนั่นแหละครับ
ใช่ครับ basic ค่า
และการ
basic เขาดีครับแต่ความแข็งแกร่งนี่อาจจะเป็นโอ้ย
โอ้เนี่ยครับความเร็วเขาเนี่ยครับ
โอ
แม่โอ้จังหวะนี้ครับตุยอ้อ
้ ยต่ำก็ กรรมการต้องเบรกให้เร็วกว่านี้ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ แม่จังหวะเบรกครับทางด้านของซาเลมไม่เห็นแล้วครับ
อืม อืม ใช่เพราะกรรมการไม่ได้สั่งเบรกเขาก็ต่อยต่อครับจริงๆกรรมการต้องเบรกในจังหวะนี้ก่อน ครับต้องเตือนนะครับ
สีแดงครับ
<laughs> ต่ำกว่าเข็มขัดครับครับชกกันต่อครับ
จังหวะใกล้ๆกันด้วยแหละครับเอาครับโดนคืนบ้างครับ
อืม ครับ อืมครับ
เอ้ยสองหมัดได้สังขพงศ์
เอาแหมเขาก็เอาคืนพยายามจะเอาคืน
เอาเนี่ยครับ
ได้ครับ
ดักบวกแม่ 2-3 จังหวะแล้วครับทำได้ดีขึ้นมาครับสังขพงศ์
แหมโมโหครับ <laughs> ไปต่อยในเขตปลอดอาวุธแบบนั้นแหมสังขพงศ์เริ่มมีอารมณ์
นี่ไงเคาะเข้าไป
อืม ครับ เขาก็พยายามจะเดินเข้าหาครับเราต้องดักให้ดีครับสังขพงศ์ จังหวะที่เขาเดินเข้ามานี่มีช่องให้ต่อยเหมือนกัน อืม อ้าวแหมมีเซเหมือนกันครับสังขพงศ์
โอ้โห
นี่ครับเขาก็พยายามจะกัดฟันแลกเหมือนกันครับทางซาเลม โอ้ย จังหวะศีรษะพุ่งเข้ามานี่แหมเสียวไส้จะโดนจริงครับ
อันตรายครับ
จะโดนชนกันแตกนะครับ นี่ครับหัวพุ่งเข้ามาก่อนเลยครับครับต่างคนต่างโดนครับ หมดยกครับระฆังดังเลยครับพักสักครู่ครับ
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
ครับกลับมาต่อครับในยกที่4ครับยกสุดท้ายของการชกในพิกัด59กิโลกรัมครับสังขพงศ์โฉมยงครับเจอกับวาฮิสฮาลิมาซาเลมครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมการชกที่คู่ขี้สูสีกันมากๆเลยทีเดียวครับ
ช่วงต้นยกครับจะเป็นทางด้านของซาเลมครับที่ใช้ความเร็วความแม่นยำครับส่วนช่วงครึ่งหลังของยกครับจะเป็นทางด้านสังขพงศ์ครับที่ใช้ความแข็งแกร่ง
นี่ครับจังหวะ
ไล่บท ไล่ตามขึ้นมาครับครับยกสุดท้ายสนุกกว่าเดิมแน่นอนครับก็ต้องขอขอบคุณครับคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสครับโปรไบโอติกครับขอบคุณผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์ครับโรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมครับสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายมาโนแชมพูและครีมนวดผมประคำดีควายผสมน้ำมันมะกรูดครับของแหลมทองการแพทย์ของเขาใช้ดีจริงๆขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสลวยหาซื้อได้ที่ CJ Supermarket ทุกสาขาครับ
ครับยกสุดท้ายสังขพงศ์ก็พยายามจะชิงจังหวะต่อยให้เร็วขึ้นให้แม่นขึ้นนะครับ แต่ว่าทางซาเลมเองก็ไม่ค่อยจะเปิดช่องสักเท่าไหร่ครับครับต่างคนต่างแลกกันครับ มีหัวไหล่ดันนะครับแท็กติกใช้ได้ครับ จังหวะอยู่ใกล้ๆแบบนี้นี่มีชักไหล่กระแทกหน้าไปทีครับ
ใช้เหลี่ยมใช้กึ่นแล้วครับมาสู้กันแล้วครับ จังหวะ2แล้วสังขพงศ์
อืม
ยกที่แล้วนี่พอมาดึงจังหวะ2ดักบวก
ต่อยสวย
ได้สวยๆครับพี่บอง
ใช่ครับต่อยเข้าครับขวานี่ต่อยเข้าหลายครั้งแล้ว
นี่ซ้ายก็ดีครับ
อืม
นี่แหละครับแผนครับพอแบบนี้นี่ดูดีเลยครับ
อืม ใช่ครับเข้าเป้ามากขึ้นครับสังขพงศ์ ขณะที่วาฮิตก็เริ่มจะดูแล้วเนี่ยมีแผ่วมียุบให้เห็นเหมือนกันครับครับโดนบวกขวา
แผ่วนะ ดู ระบบหายใจนี่เริ่มแล้วครับ
อืม
เริ่มเห็นชัดครับว่าไม่ปกติ
โอ้ ครับ อ่ะจังหวะเข้าใกล้ๆแบบนี้นี่สังขพงศ์แหมจังหวะนี้พลาดไปครับโดนบวกขวา
โอ้เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นจริงๆแล้วครับ
ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิกมันครับคู่นี้
ผัดกันรุกผัดกันรับครับต้นยก ทางด้านของซาเลมแล้วครับจะเป็นฝ่ายที่ถนัดเปิดเกมรุกก่อนโว
อื บวก้ซ้ายเต็มๆมาลูกนี้
ย โอ้โหหน้าสั่นเอา
ยังไงครับแหมแต่แกยังกัดฟันเดินครับซาเลม เมื่อสักครู่นี้โดนบวกเต็มๆเลยนะครับ
โอ้ สังขพงศ์นี่ต่อยดีขึ้นทุกยกครับพี่ป๋อง
ใช่ครับจังหวะบวกต่อยได้แม่นครับแม่แต่ปัญหาคือซาเลมแกไม่มียุบเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้โดนเต็มๆเฉยเลยนะฮะโอ้โหตัดลำตัวสวยครับ
ยก แค่ดีก็หน้าสั่นแล้วครับแต่ทำให้เมาแหมให้ลงไม่ได้ครับ50
อืม
วินาทีตรงนี้ครับแฟนๆ Workpoint TV กดหมายเลข23ช่วยกันลุ้นช่วยกันเดาเอา
โอ้ยสวยครับลูกนี้ครับ
หล่นไม่หล่นใครจะหล่นครับเอา40 วิ
ดักฮุกซ้ายที่สวยมากครับสังขพงศ์นี่ ตั้งแต่ช่วงปลายยก3มาจนถึงยก4นี่
สองยกหลังเนี่ยฟอร์มของสังขพงศ์นี่ทำให้กรรมการหนักใจแล้วพี่บอง
อืม ใช่ครับต่อยเข้าเป้ามากขึ้น
เพราะ เขาทำได้ดีขึ้นตามสายตาเลยครับขณะที่ซาเลมเองก็แผ่วลงไปนะแต่เขาก็ยังทำอยู่ในเกมของเขาแหละเดี๋ยวดูครับ
อ้าวครับ ใช่ อ้าวครับแลกครับ
อยู่ที่มองเลยครับจะมองแบบไหนแต่ว่าคู่นี้ใครก็ได้ครับเพราะว่าทำได้ดีทั้งคู่
ช่วงปลายยกนี่ทาง ซาเลมนี่ก็พยายามจะเดินไล่บี้ครับออกอาวุธให้มากที่สุดครับ ครับ ช่วงต้นยกนี่สังขพงศ์ต่อยจะจากไปหลายครั้งครับแต่ช่วงปลายยกนี่ซาเลมพยายามจะเร่งขึ้นมา หนักใจแทนกรรมการแล้วครับคู่นี้ จะออกหน้าไหนครับ
จังหวะประชิดจังหวะใกล้นี่จะล็อกกันซะเลย10 วินาทีสุดท้ายครับมาเอาบวกเข้าไปเอา
บวกครับ
สังขพงศ์ลุยครับ
บวก บวกแบบนี้นี่สังขพงศ์เข้าดีกว่านะครับ
นี่ครับจังหวะบวกจังหวะแรกสังขพงศ์แม่นยำกว่า
ใช่ครับแต่ว่าทางซาเลมนี่ได้ลูกขยันนะครับครบ4ยกครับ แหมต้องบอกว่าเป็นเกมการต่อสู้ที่คู่ขี้สูสีสนุกมากเลยทีเดียวครับคู่นี้ ต้องวัดใจกรรมการเลยครับว่าชอบแบบไหนครับ แหมมาดูภาพช้าครับ นี่ครับบวกซ้ายครับของสังขพงศ์ครับ นี่ครับซ้ายเต็มๆครับ
โอ้แต่ทนครับซาเลมโดนเยอะครับเนี่ยครับแค่แบบหน้าสั่นหน้าเอียง
ใช่ครับ
สีหน้าแววตาไม่ได้มีอาการเลยว่าเจ็บ
เฉย <laughs> โอ้
ไม่ได้มีอาการว่าเจ็บเลย
นี่ครับ ช่วงปลายนี่ครับเป็นทางซาเลมที่บวกขวานี่ครับต่อยเข้าเป้า ขึ้นกว่าเดิมนะครับ
แฟนลงมาเดากันแล้วก็ว่าใครจะได้รับการชูมือแล้วไปต่อครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เบียดกันทุกยกเลยทีเดียวครับ ตั้งแต่ยกแรกมาจนถึงยกที่4นี่ก็ต้อง ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับทั้งสังขพงศ์ โฉมยงแล้วก็วาฮิด ฮาลิมาซาเลมครับนักชกไอจีเรีย ต่างคนต่างโดนครับความแข็งแกร่งเขาพอๆกันครับ
เนี่ยครับสีหน้าแววตาก็ดูเหมือนจะมั่นใจไม่สุดทั้งคู่นะ
<laughs> ก็ยัง
หน้าตา
ใช่
มั่นใจไม่สุดทั้งคู่ครับอาจจะเป็นว่าต่างคนต่างโดนด้วยพี่ป๋อง
ก็ ใช่ก็คือพยายามอย่างเต็มที่แล้วมันเป็นเกมที่คู่คี่สูสีมากครับคือพูดกันตามตรงก็คือออกได้3หน้าเลยทีเดียว
เนี่ยครับสีหน้าซาเลมก็ไม่ได้มั่นใจมากเลยครับตรงนี้ทางด้านของสังขพงศ์ก็ไม่ได้มั่นใจมากเหมือนกันครับพี่ป๋อง
อยู่ เอาละครับไปดูครับ เดี๋ยวไป ฟังการให้คะแนนบนเวทีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
สุดยอด โอ้โห นี่แหละครับ คู่ที่หลายๆคนรอคอยนะครับ จังหวะนักมวยต่างชาติอยากจะแจ้งเกิด ก็ต้องเจอกระดูกชิ้นโตอย่างนักมวยไทยเรานั่นเอง นี่คือคู่ที่ 2 ของ The Fighter Next Generation นะครับ ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยครับ นะฮะ เอาละครับ ผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อย คุณคิดว่าใครดีครับ แดงหรือว่าน้ำเงิน กรรมการท่านแรกครับ ให้คะแนนนะครับ ผู้ชนะนะครับ ให้คะแนน 39 ต่อ 37 คะแนน ให้มุมแดงชนะครับ และกรรมการท่านที่ 2 ครับ ให้คะแนน 38 ต่อ 38 คะแนน เสมอครับ นั่นหมายความว่าวันนี้ผลการตัดสินไม่เอกฉันท์ครับ และกรรมการท่านที่ 3 ให้คะแนน 39 ต่อ 37 คะแนน และผู้ชนะในไฟต์นี้ได้แก่ The winner one and only goes to Red Corner กรรมการครับตัดสินให้มุมแดงครับ สังขพงศ์โฉมยง เป็นฝ่ายเอาชนะวาลิดฮาลิมาซาเลมไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์นั่นเองนะครับ ชนะ 2-1 เสียงด้วยกันนะครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับอาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์ครับ และโปรโมเตอร์เอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์มอบเหรียญรางวัลให้กับผู้ชนะด้วยนะครับ สังขพงศ์โฉมยง